ลบมาในช่วงของแกะประเด็นนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าแค่ๆเข้ามาแล้วและสำหรับการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบแปด มีนาคม
อืม
ก็เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีนะคะในพื้นที่รวมถึงทั่วประเทศเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่ว่าในสถานการณ์โควิด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สิบเก้า ตอนนี้เนี่ย
อืม
การเลือกตั้งก็ต้องเกิดขึ้นแต่ว่าเราจะทำกันผันพลื้ให้มีความปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็คนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างหรือว่าคนที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะมีข้อกฎหมายอะไรบ้างนะคะรวมถึงข้อห้ามต่างๆวันนี้เนี่ยรายละเอียดทางแมทนะคะเราจะมาพูดคุยกับพี่สาเกต
อืม ค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกับดรฐิติเชฏฐ์ นุชนาฏกรรมการการเลือกตั้งค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะท่าน
ครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวใต้ที่เคารพรักครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมในฐานะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมรายการ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรายการสดนะครับ ก็ขออนุญาตพูดภาษากลางกับพิธีกรนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงการเลือกตั้ง เทศบาล หรือการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด
อืม
แล้วก็การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ ซึ่งเรากำหนดว่าเป็นหน้าที่มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จน
ค่ะ
อืม
กระทั่งถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน การเลือกตั้งก็ยังคงเป็นหน้าที่อยู่นะครับ
ค่ะ
จากผลการ สำรวจข้อมูลนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ มีผู้สมัครนะครับ
อืม
นายกเทศมนตรี
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาล
ค่ะ
รวมทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบคน
โอ
โอ้โห
้จำนวนเยอะเลยนะคะ
นะครับจำนวนมากทีเดียว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จำนวนนี้แบ่งออกเป็นนายกเทศมนตรีซะ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
อืม
แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาล หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย
ค่ะ
อืม
สิบเก้า คนนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชน ที่จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ก็คงจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
อืม
ของท่านนะครับเกร็ดความรู้เนี่ยนะครับก็อันนี้จะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเรา ผ่านพ้นการเลือกตั้งมานะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เลือกตั้งเทศบาลมาปีนี้ปีที่เจ็ดแล้ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
การตื่นตัวของประชาชนครั้งนี้เนี่ยครับ กกต.ก็มีความคาดหวังว่าประชาชน จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้จำนวนมาก
อืม
ซึ่งเราก็ตั้ง ความหวังไว้ว่า น่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะเป็นความหวังที่มากไป
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ตั้งไว้นะครับ เพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่กำลังจะตัดสินใจให้ท่านไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
ค่ะ
อืม
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะมีการเลือกตั้งเราเปิดหีบตั้งแต่ แปดโมงเช้ากระทั่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อผมก็อยากจะฝากเก็บความรู้ไว้นิดๆเอ่อว่าการเลือกตั้งนะครับเอ่อตอนนี้เรามีการเลือกตั้งทั้งเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลนะครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนคงทราบดีว่าเอ่อท้องถิ่นที่มีประชากรตั้งแต่ ห้าหมื่น คนขึ้นไปนะครับ ก็เอ่อมีรายได้แก่การปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็ประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลนคร
อืม
อันนี้เอ่อจำนวนของเอ่อเทศบาลนครเนี่ยนะครับ เทศบาลนครมีด้วยกัน สี่ เขตเลือกตั้ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งเอ่อเขตเลือกตั้งเอ่อแต่ละเขตเนี่ยนะครับมีสมาชิก
ค่ะ
เอ่อเทศบาลนครได้เอ่อเขตละ หก คน
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นมีนายกนะครับเอ่อมีนายกหนึ่งคน แล้วก็สมาชิกเขตละหกคนนะ
ค่ะ
อืม
ครับเออพอมาถึงเอ่อเทศบาลเมืองเทศบาลเมืองเนี่ยจะท้องถิ่นจะต้องมีประชากรตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป หนึ่งหมื่น คนเนี่ยเรากำหนดไว้กฎหมายกำหนดไว้ว่าเอ่อเทศบาลเมืองเนี่ยเป็นที่ตั้งของศาลากลาง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการบริหารจัดการในการเก็บภาษีแล้วก็เอ่อมีรายได้ตามที่กฎหมายกำหนดที่สามารถที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายได้
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงมหาดไทยยกฐานะให้เป็นเทศบาลเมืองด้วย
อืม
อืม
นะครับ เทศบาลเมืองก็เช่นกัน เทศบาลเมืองนี่มีสามเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
สามเขตเลือกตั้งเราก็มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองได้เขตละหกคนเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เทศบาลสุดท้ายคือ
เทศบาลตำบล
เอ่อเทศบาลตำบล
ค่ะ
ค่ะ
เทศบาลตำบลในกฎหมายกำหนดว่ามีรายได้พอสมควรนะครับที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดได้
อืม
อืม
เทศบาลเมืองเนี่ยเอ่อเอ้ยเทศบาลขอโทษทีเทศบาลตำบลเนี่ยมีสองเขตเลือกตั้งนะครับสองเขตเลือกตั้งนี่มีสมาชิกได้หกคนนะครับเพราะฉะนั้นเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเนี่ยนะจำนวนสมาชิกจึงต่างกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับเอ่อผมมาพูดถึงว่าเอ่อ การเลือกตั้งเป็นหน้าที่นะครับการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ถ้าหากว่าเอ่อก่อนการเลือกตั้งสมมุติว่าเอ่อเรามีความจำเป็นที่เราไม่สามารถไปเลือกตั้งได้
อืม
อืม
ถ้าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่แล้วเราไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งมันจะถูกจำกัดสิทธิ์
อืม
เราก็กฎหมายก็บอกว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีเหตุจำเป็น
ค่ะ
เราก็ไปแจ้งเหตุจำเป็นต่อเอ่อนายทะเบียนเอ่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นตามที่เอ่อท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียน
ค่ะ
ค่ะ
เราเปิดให้แจ้งสองช่วงที่อาจจะภาษาง่ายๆคือเอ่อเจ็ดวันหน้ากับเจ็ดวันหลัง
ค่ะ
เ
ก็คือ
อืม
พราะฉะนั้น
ก่อนเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้ง
ก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้ง
ค่ะ
ก่อนเลือกตั้งก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อถึงเอ่อขอโทษวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาสองพัน
อืม
ห้าร้อยหกสิบสี่ คือช่วงหนึ่ง
ค่ะ
นะเอ่อเอ่อหรือภายในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า มีนาถึงวันที่ สี่ เมษาคืออีกช่วงหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้ในการที่
อืม
จะไปแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เหตุจำเป็นตามที่กฎหมายกำหนดว่าเหตุใดบ้างนะครับ เช่นมีธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องต้องเดินทางไปต่างท้องถิ่นที่ห่างไกลนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ป่วยไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เป็นคนพิการทุรมทุพพลภาพ
ค่ะ
หรือผู้ผู้ผู้ป่วยที่มีมีอายุ มากนะครับ ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ หรือเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ซึ่งณขณะนี้คงจะเดินทางออกนอกราชอาณาจักรนี่
ไม่ได้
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 คงจะเป็นเหตุผลที่ไม่น่ารับฟัง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ผู้นั้นมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลที่เลือกตั้งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลนะหรือได้
อืม
อืม
รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อืม
เหตุอื่นๆเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นตามที่กกกตกำหนด
ค่ะ
ทีนี้เมื่อแจ้งเหตุแล้วพอถึงวันเลือกตั้งหากเหตุที่แจ้งสิ้นสุดลง
ค่ะ
เมื่อสิ้นสุดลงเนี่ยเราสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในถ่วน ในหน่วยเลือกตั้งที่ตนเองมีสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอพูดถึงว่าการถูกจำกัดสิทธิ์ที่ไม่ไปเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีหกประการในซึ่งมันมีความจำเป็นมากแล้วก็พี่น้องประชาชนจะต้องรับรู้รับรู้และรับทราบเพราะว่าท่านจะไม่สามารถสมัครเป็นสส
อืม
สวสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้
ค่ะ
อืม
นอกจากนั้น
เกี่ยวกับการเมืองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับการเมืองที่บอก
ถูกจำกัดสิทธิ์กี่ปีคะท่านคะ
ถูกจำกัดสิทธิ์จำกัดสิทธิ์เดี๋ยวผมจะพูดถึงนะ
อ๋อค่ะ
อืม
อันนี้จำกัดสิทธิ์มันมีระยะเวลาที่สองปี
ค่ะ
นะครับสองปี
อืม
อ่า
ค่ะ
คือเลยสองปีไปแล้วการถูกจำกัดสิทธิ์นั่นก็จบสิ้นลงนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ประเด็นที่สองเนี่ยนอกจากว่าท่านไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสสวและสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกผู้บริหารท้องถิ่นได้ ท่านก็ไม่สามารถสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เพราะอย่าลืม
อืม
อืม
การเลือกตั้งท้องถิ่นนี้เป็นเป็นการเลือกตั้งที่ใกล้ชิดท่าน
ค่ะ
ท่านอาจจะต้องไปสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านวันใดวันหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วก็ไม่แจ้งเหตุเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านถูกถูกถูกตัดสิทธิ์เลยถูกจำกัดสิทธิ์ตามกฎหมาย
ก็ถูกตัดสิทธิ์ไปเลย อืม ค่ะ
ค่ะ
นะประเด็นต่อไปเนี่ยนะครับท่านไม่สามารถเข้าชื่อร้องขอถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้
อืม
นะครับอันนี้กฎหมายกำหนดไว้เลยแล้วก็ท่านไม่สามารถดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองได้
อืม
อืม
นะครับอันนี้จะถูกจำกัดสิทธิ์หมดแล้วก็การถูกจำกัดสิทธิ์ต่อไปคือท่านไม่สามารถดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บริหารท้องถิ่นคือรองนายกอบจ.
อืม อืม
รองประธานสภาพวกนี้นะจะไม่ได้หมดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะเป็นเลขาผู้บริหารท้องถิ่นและที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น
ค่ะ
คณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยดำเนินการคือถ้าท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์หมด
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าสิทธิ์นี้มีกำหนดระยะเวลาสองปี
อืม
นะครับ
อืม
เ, เพราะฉะนั้นไอ้การเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่เดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าการหาเสียงทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนอันดับแรกก็คือว่าการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราควรเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
อืม
เริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับเราต้องเอ่อไปที่หน่วยเลือกตั้งที่เรามีชื่ออยู่
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อันดับแรกก็คือว่าต้องไปตรวจสอบรายชื่อไปตรวจสอบลำดับนะ
อืม อืม
ของการที่ตนเองจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับหลักฐานต้องเตรียมไป
อืม
เป็นหลักฐานอะไรคะบัตรประชาชน
นะบัตรประชาชน หลักประชาชนที่หมดอายุก็ได้หรือบัตร
อืม
หรือบัตรของเอ่อที่ราชการออกให้ที่มีภาพถ่ายมีเลขมีเลขบัตรประชาชนนะครับสิบสามหลักเพื่อเขาตรวจสอบได้นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อท่านแสดงตนแล้วนะครับอันนี้เอ่อเมื่อ ตรวจสอบรายมันจะแสดงตนแล้วจะปรากฏชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านต้องเซ็นชื่อ
อืม
อย่าลืมเซ็นไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดข้อโต้แย้งว่าท่านไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
ค่ะ
อืม
บัตรที่ได้รับเนี่ยมันมีอยู่สองใบใบแรกเนี่ยเป็นบัตรที่เลือกนายกเทศมนตรี
ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้บัตรสีม่วง
อืม
นะครับเลือกได้หมายเลขเดียว
อืม
บัตรที่สองคือบัตรสีชมพูเราครั้งนี้เราทำม่วงกับชมพู
อืม
ค่ะ
นะครับบัตรสีบัตรสีชมพูเนี่ยสามารถที่กากบาทได้หกหมายเลขอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่า
อืม
ค่ะ
เขตเลือกตั้งของเทศบาลนครนะครับเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล
อืม
นะครับมีหน่วยเลือกตั้งที่ต่างกันแล้วก็ แต่ละเขตเลือกตั้งก็มีสมาชิกได้หกคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับทีนี้เมื่อท่านได้รับบัตรแล้วเนี่ยท่านอย่าลืมเซ็นชื่อตรงต้นขั้ว
ค่ะ
บัตรเลือกตั้งด้วย
อืม
อืม
นะเซ็นชื่อไม่ได้ก็ปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือ
ค่ะ
ค่ะ
ปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือกฎหมายกำหนดว่าจะท่านจะปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือขวาลายพิมพ์นิ้วมือซ้ายขอให้เป็นลายพิมพ์นิ้วมือ
ของท่านเอง
อ่าเราอำนวยความสะดวกทุกอย่างเพราะสิ่งที่ท่านจะต้องตรวจตาดูให้ถี่ถ้วนเพราะว่าเนื่องจากอันนี้เป็นสิทธิ์ของท่าน
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าลืมเมื่อไหร่นะคนอาจจะ ท่านไปสมัคร อย่างที่เมื่อกี้ในการเสียสิทธิ์มันจะเกิดขึ้นถ้าไม่มี
อืม
อืม
รายชื่อ
ค่ะค่ะ
นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เข้าคูหา เมื่อเข้าคูหาเนี่ยนะครับท่านก็จะกาได้เครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายกากบาท
ค่ะ
คือเครื่องหมายเส้นตัดกัน
อืม ค่ะ
อืม
นะครับจะกาถูกไม่ได้
อืม
จะเขียนวงกลมไม่ได้นะครับจะถือเป็นบัตรเสียเลยหรือถ้าไม่เลือกผู้ใดมีช่องไม่เลือกผู้ใดท่านก็ต้องการในช่องไม่เลือกผู้ใดถ้าเกิดว่าท่านไม่กาลาย
ค่ะ
หมายเลขใดหมายเลขหนึ่งถือว่าเป็นบัตรเสีย
เป็นบัตรเสียทันที
บัตรเสียเหมือนกันใช่ไหมคะ
ทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับบัตรเสียทั้งสิ้นแต่การเสียสิทธิ์นี่ไม่มีเมื่อการเสียสิทธิ์เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเลยเนี่ยครับเอ่อเราจะมีหีบสองใบ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หีบที่ท่านจะต้อง หย่อนบัตรเลือกนายกเทศมนตรีอีกหีบหนึ่งก็คือหย่อนเลือกสมาชิก
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น หย่อนบัตรให้ถูกนะครับดูนะท่านดูได้แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำว่า หีบแรกคือหีบที่เลือกนายกเทศมนตรี
ค่ะ
ค่ะ
หีบที่สองเลือกสมาชิกนะซึ่งณขณะนั้นทีนี้มาดูมาตรการการที่เราจะไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้นะครับก็คือ
อืม ยิ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อเรากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยครับจะพิเศษมากกว่านะ
อืม
ค่ะ
ครับเราจะใส่แมสแล้วก็จะใส่เฟสชิลด์แล้วก็จะใส่ถุงมือ
อืม
อันนี้เป็น
นะครับ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ของเรานะจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่คนที่เข้าไปในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยคุณจะต้องวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
แล้วก็คุณต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ
อืม
อืม
ครับ คุณจะใส่เฟสชิลด์มาก็ได้ใส่หน้ากากอนามัยมาก็ได้แต่ว่าจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใครที่มีอาการที่น่าจะเป็นห่วงที่จะเป็นโควิดหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็มีคูหาเฉพาะคูหาพิเศษสำหรับท่านถ้าเราวัดอุณหภูมิท่านเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า มีอาการไอจามเราก็พาท่านไปในคูหาพิเศษคูหาพิเศษเหล่านี้เมื่อท่านท่านกากบาทแล้วท่านก็มาหย่อนใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งอย่างที่เมื่อกี้ผมกล่าวไว้นะครับทีนี้มาดูว่า
อืม อืมค่ะ
อะไรบ้างที่ประชาชน อย่าทำในวันนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนั้นเมื่อเข้าคูหาแล้วจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ตนเองเนี่ยครับลงว่าเลือกผู้หนึ่งผู้ใดและนำเอาไปเผยแพร่หรือนำเอาเข้าไปเผยแพร่ในโซเชียลต่างๆถือว่ามีความผิดตามกฎหมายทันทีในระหว่างนั้นความผิดทางกฎหมายเนี่ยนะครับมีโทษจำคุกตั้งหนึ่งปี
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ปรับตั้ง สองหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นอย่า คิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยสนุกสนานแล้วก็จะโทษทางทางอาญาในคูหาในในส่วนที่เรากั้นเชือกไว้เป็นหน่วยเลือกตั้งท่านจะมาเซลฟี่อะไรไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ณขณะนั้นมือถือที่ท่านต้องปิดสนิทเลยแล้วมือถือถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปก็ไม่ต้องเอาไปนะครับวันนั้นห้ามขายสุรา
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด มีนา
ค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สิบแปดศูนย์ศูนย์ ห้ามจำหน่ายสุราไม่ว่าท่านจะ
อา
ให้นะครับหรือจะให้โดยเสน่หาอะไรก็ได้
ไม่
ค่ะ
ท่านไม่สามารถทำได้เลยนะครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
อ่ะ
ถ้า
เชิญค่ะท่านค่ะ
เชิญต่อเชิญต่อ คือวันนั้นนะครับถ้าเกิดว่าท่านใจดีจำหน่ายสุราหรือจ่ายแจกสุราเนี่ยท่านจะมีโทษจำคุก นะครับและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นบาทนะครับวันนั้น จะมีการต่อรองเรื่องคนที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นการต่อรองหรือการเล่นการพนันขันต่อเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งน่ะโทษจำคุกครับ
ค่ะ
หนึ่งปีถึงห้าปี
อืม
อืม
แล้วก็มีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาทนะครับประการสุดท้ายนะครับอย่าฉีกบัตรเลือกตั้ง
อืม
อืม
นะครับถ้า
สำคัญเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นข้อห้ามเด็ดขาด
ท่านจะ
ค่ะ
เลยห้าม
ห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะครับนอกจากถ้าท่านมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์แล้วท่านจะต้องถูกปรับ ห้าพันบาทเพราะนั้น
ค่ะ อืม
มีประเด็นอื่นอีกบ้างไหมครับ
ยังมีประเด็นที่สำคัญค่ะท่านคะเวลาน้อยเหลือเกินแต่ว่ารายละเอียดนี่เยอะต้องถามทิ้งท้ายให้ท่านฝากไว้สั้นๆได้ไหมคะว่าการหาเสียงออนไลน์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยผิดหรือไม่ผิดยังไงบ้างคะ
ครับครับคือการหาเสียงทางออนไลน์นะครับผู้ที่หาเสียงเนี่ยมีหน้าที่
อืม
จะต้องมายื่นขอการหาเสียงทางออนไลน์การหาเสียงทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ YouTube Insta Instagram หรือว่าโซเชียลต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆ
โซเชียลต่างๆ ค่ะ
เอส เอ็ม เอสนะครับ
อืม
อืม
หรือการส่งข้อความโดยวิธีอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะต้องมาขออนุญาตการหาเสียงออนไลน์นะครับ
อืม
อืม
ต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ค่ะ
ท่านจะต้องมีกำหนดระยะเวลาขั้นตอนวิธีการแล้วก็สิ้นสุดนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าในกรณีที่ท่านไม่หาไม่เอ่อไม่ขออนุญาตนะครับต่อกกต.สำนักงานกกต.จังหวัดนะครับ
ค่ะ
ทางนี้ก็เป็นอำนาจของเลขาธิการ
อืม
ถ้ามีผู้แจ้งนะครับถ้าท่านหาเสียงทางออนไลน์ที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วมีการแชร์ต่อนะครับเลขาธิการก็
อืม
จะ มีคำสั่งให้ท่านแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อความเหล่านั้นถ้าท่านไม่ลบนะครับท่านก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการที่กกต.จัดการไปให้ท่านไม่ว่าจะเป็นลบข้อความไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขสั่งห้ามท่านไม่ทำอันนี้
ค่ะ
อืม
ท่านเสียค่าใช้จ่ายเพราะนั้นท่านอย่านึกสนุกว่าหาเสียงทางออนไลน์โดยที่ไม่ขออนุญาตมีความผิดตามกฎหมาย
ง่ายอืม ค่ะ
อืม
ทันทีนะครับ
ค่ะ
จะเสียสิทธิ์ตรงนี้ทันทีนะคะ
อันนี้เป็นความผิดครับ
อ่ะ
ชัดเจนนะคะว่าจะทำเนี่ยก็ทำได้แต่ต้องขออนุญาตเท่านั้น
ครับ ครับขออนุญาตครับ
อืม
อืม
อยู่ดีๆจะไปทำนี่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะมีปัญหานะครับเพราะว่าแล้วก็จะฝากด้วยพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่าเห็นมีการหาเสียงทางออนไลน์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับขอให้แจ้งมาที่กกต.นะครับแล้วก็กกต.ก็จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นการให้ลบข้อความไม่ว่าจะเป็นการ ให้เปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่า จัดการดำเนินการท่านโดยวิธีอื่นๆนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
สุดท้ายไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้าย
สุดท้ายค่ะ
ได้ค่ะสุดท้ายค่ะท่านค่ะ
สุดท้ายนี่ผมขอเชิญชวนจริงๆนะครับพี่
อืม
ค่ะ
น้องประชาชน ภาคใต้ที่เคารพรักนะครับ เนื่องจากว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการที่จะให้ ผู้ตัวแทนของท่านไปจัดทำบริการสาธารณะแล้วไปออกกฎหมายท้องถิ่นนะครับที่มีผลกระทบต่อพวกท่านเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึงเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับขอให้พี่น้องประชาชนที่ มีชื่อในหน่วยเลือกตั้งนั้นอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ครับนำบัตรประชาชนไปหรือบัตรที่ทางราชการออกให้นะไปแสดงตนแล้วก็รับบัตรสองใบนะครับบัตรครั้งนี้ บัตรใบแรกบัตรสีม่วงกาได้หนึ่งหมายเลขบัตรสีชมพูกาได้หกหมายเลขนะครับ
ค่ะ หกหมายเลขค่ะ
แล้วก็กาเสร็จก็ ท่านก็ถือว่าท่านทำหน้าที่นะครับเป็นพลเมืองดีเป็นพลเมืองที่ ต้องการที่จะจรรโลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ ผมมีความมั่นใจครับ ยี่สิบแปด มีนาเลือกตั้งเทศบาลมันเป็นวิถีใหม่นะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่อยู่ในสถานการณ์โควิดมันก็ต้องปลอดภัยในการใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็จะฝากไว้ว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยครับร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสครับกกต.มีความมุ่งมั่นครับที่จะจัดการเลือกตั้งทั่วประเทศในครั้งนี้นะให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็กกต.มีความพร้อมครับที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอเชิญชวนจริงๆครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับพี่
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องปากใต้ครับขอกรุณาไปใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะ
ค่ะแม้วันนี้ครบถ้วนทุก
ครับ
อืม
ประเด็นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณดร.ฐิติเชฏฐ์ นุชนาฏนะคะกรรมการการเลือกตั้งค่ะขอบคุณมากค่ะท่าน
ขอบคุณมากค่
ครับครับขอบพระคุณเป็นอย่างสู
ค่ะ
ะ
งครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะไปติดตามข่าวสารกันต่อในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนหลังที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณทีมงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเรามาในพื้นที่ของ
ครับ ครับพี่